สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ลัคนาและราศีมีน กรกฎพิจิก ชาวธาตุน้ำนะคะ วันนี้ดิฉันครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ขอต้อนรับชาวธาตุน้ำเข้าสู่การพยากรณ์นะคะ ใน Channel 9 Tarot พยากรณ์ by kru.A ค่ะ วันนี้ดิฉันในตัวแทนของชาวธาตุน้ำแล้วก็ดิฉันเองก็เป็นคนที่เกิดอยู่ในราศีมีนเป็นชาวธาตุน้ำเช่นเดียวกันนะคะ จะขอเป็นตัวแทนของชาวธาตุน้ำจับไพ่เพื่อทำนายเพื่อพยากรณ์ ดวงชะตาของชาวธาตุน้ำระหว่างวันที่ 11 กรกฎาคมถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 นี้นะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของท่านใดท่านหนึ่ง เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะคะ แต่ถ้าท่านต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวดูดวงของตัวเองโดยเฉพาะก็สามารถที่จะแอดไลน์มานะคะ 9 ID Line @9tarot นะคะ @9tarot นะคะ สามารถที่จะเข้ามาเช็คดวงได้ดิฉันรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูนะคะ เข้ามาดูแพ็กเกจได้เริ่มต้นที่ไพ่ tarot พยากรณ์เพียง 99 บาทนะคะ เป็นการทำนายแบบเอื้ออาทรนะคะ เพื่อที่จะ ให้กำลังใจให้คำปรึกษานะคะสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัว เอาละค่ะ เราจะมาเจาะลึกนะคะ การทำนายดวงของชาวธาตุน้ำ1นะคะ จะมาเจาะลึกในเรื่องของการเงินค่ะ 2 โชคลาภ 3 การงานและ 4 ความรัก เอาแค่ 4 หลัก 4 เรื่องนะคะ แบบเจาะลึกกันเลยค่ะ เรามาดูเรื่องของการเงินกันก่อนค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ Ten of Wands The Hangman Lovers และ The Emperor The Emperor นะคะอ่ะไพ่ได้ทำนายมาแล้วค่ะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ย ท่านก็เป็นคนที่ขยันขันแข็งนะคะทำงานหาเงินทำธุรกิจอย่าง แข็งขันนะคะทำงานอย่างเต็มที่ทำงานหนักค่ะ งานเยอะงานหนักนะคะ ทุ่มเทอย่างเต็มที่ เงินที่ได้มาเนี่ยค่ะ มันต้องเอามาใช้มาจ่าย มันยังไม่มีเก็บ เนื่องมาจากว่า ท่านธาตุน้ำบางคนเนี่ยอาจจะมีภาระรับผิดชอบเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีต้องจ่ายหนี้จ่ายไฟแนนซ์จ่ายบ้านจ่ายรถจ่าย ค่าเทอมลูกหลาย ๆ อย่างนะคะ ดูแลคนหลาย ๆ คน เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินยังไม่มีเก็บนะคะ หามาได้ก็ยังต้องออกไปนะคะบางท่านบางคนนะคะ อาจจะมีเงินเข้ามาด้วยความรักความเมตตาของคู่รัก คนรัก เพื่อนรัก หรือ คนที่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่รักท่านนะคะ อาจจะมีเงินเข้ามา จากคนที่รักท่านนะคะ ส่วนสำหรับการเงินของท่านในปักนี้นะคะ ในช่วงกรกฎาคมนี้ก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปด้วยดี บางท่านบางคนอาจจะเป็นคนที่อยู่ในฐานะที่มั่นคงแล้วนะคะ การเงินเนี่ยมีเยอะมีสายป่านยาว เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร การเงินของท่านก็สามารถที่จะลื่นไหลไปได้ด้วยดี แต่สำหรับบางคนนะคะ ที่มีรายจ่ายเยอะ เดือนนี้ก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นะคะ อาจจะเป็นด้วยปาฏิหาริย์นะคะ อาจจะเป็นด้วยบุญเก่าของท่านสามารถให้ท่านเนี่ยได้ผ่อนผันการเงินให้มันลุล่วงผ่านเดือนนี้ไปได้นะคะอ่ะต่อไปนะคะ เราจะมาดูในเรื่องของอะไรกันดี โชคลาภดีไหม เราจะมีโชคลาภอะไรกันบ้างในเดือนนี้ ธาตุน้ำจะมีโชคลาภมาจากอะไรบ้าง Queen of Cups เดี๋ยวดิฉันจะมาอ่านไพ่ให้นะคะ Seven of Pentacles Three of Wands The High Priestess เอาละค่ะไพ่ได้ทำนายไว้ว่าดังนี้นะคะ โชคลาภของชาวธาตุน้ำนั้น เนื่องมาจากชาวธาตุน้ำเนี่ยเป็นคนที่สบายนะคะ Queen of Cups ผู้หญิงที่สบายชอบอยู่กับบ้านอยู่ติดบ้านนะคะ เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงได้หมดเลยนะคะ ก็คือลักษณะนิสัยเป็นคนชอบชีวิตที่สบายๆรีแลกซ์อยู่ที่บ้านนะคะ ชอบที่จะดูแลคนในครอบครัวนะคะ มีภาระหน้าที่ที่จะต้องดูแลคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นโชคลาภของท่านเนี่ยก็จะมาจากคนรักคนในครอบครัวนะคะ มีชีวิตที่ค่อนข้างที่จะ สะดวกสบายนะคะ โชคลาภของท่านเนี่ยมาด้วยความรัก บางท่านนะคะ บางท่านบางคนชาวธาตุน้ำเนี่ย โชคลาภของท่านเนี่ยมันมากับดวงของท่านอยู่แล้ว มีมรดก มีเงินเก็บนะคะ พ่อแม่เนี่ยมีเงินไว้ให้เยอะแยะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นโชคลาภการเงินของท่านเนี่ยมันมีอยู่ในธนาคารอยู่แล้ว อยู่ในแบงก์อยู่แล้ว เป็นเงินเก็บอยู่ในตู้เซฟอยู่แล้วนะคะ แต่สำหรับบางคนน่ะก็สามารถที่จะหาเงินนะคะ ก่อร่างสร้างตัว หาเงินทำธุรกิจทำงานสะสมนะคะ เก็บเล็กผสมน้อยจนมีเงินเก็บได้นะคะ โชคลาภอาจจะมาจากการมีเงินเก็บนะคะ โชคลาภอาจจะมาจากการกู้ยืมแบงค์นะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นท่านก็จะต้องมีการที่จะ ไปติดต่อพูดนะคะ กับ คนหลายๆคน เพราะฉะนั้นโชคลาภจะมาจากการที่ท่านเนี่ยออกไปติดต่อผู้คนออกไปพูดคุย พบปะผู้คนเยอะแยะมากมายเข้าสังคม อย่ามานอนอยู่บ้านเฉยๆนะคะ โชคลาภจะมาจากการที่คุณเนี่ยได้ออกไป พูดคุยติดต่ออาจจะเป็นทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะเจอกันทางอินเทอร์เน็ตพูดคุยเจอกันนัดกัน คุยกันทางไลน์ทางซูมทางอะไรก็ได้นะคะก็คือโชคจะมาจากคำพูดโชคจะมาจากการที่ออกไปพบปะผู้คนนะคะถึงจะมีโชคลาภเนาะแล้วก็โชคเนี่ยของท่านเนี่ยบางคนท่านน้ำโชคจะมาจากผู้หญิงนะผู้หญิงสวยผู้หญิงที่มีเสน่ห์ลึกลับนะคะอาจจะมีนารีอุปถัมภ์ก็เป็นไปได้นะคะโชคของชาวธาตุน้ำก็มีด้วยกันหลายๆทางมีโอกาสที่จะมีโชคเข้ามานะเดือนนี้นะคะเดือนนี้ก็ดูพลังงานของไพ่แล้วเนี่ยมันไม่มีไพ่ดาบเลยแสดงว่าชาวธาตุน้ำเนี่ยจะมีโชคนะแต่ว่าโชคของท่านเนี่ยจะมาจากทางไหนก็ได้อ่านหน้าไพ่บอกให้ท่านไปแล้วนะคะส่งพลังงานจากไพ่ให้ท่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะบางคำทำนายก็ตรงกับตัวท่านบางคำทำนายก็ไปตรงกับคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการชมนะคะต่อไปเราจะมาดูที่เรื่องของการงานกันบ้าง เดี๋ยวขอสับไพ่ สับไพ่เพื่อให้เกิดแบบความหลากหลายนะคะ การงานของชาวธาตุน้ำจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะการงานบางคนก็ตกงานเนาะบางคนก็แบบว่าการงานมีติดขัดนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าไพ่เขาจะทำนายอะไรบอกอะไรให้คำแนะนำอะไรกับท่านบ้างนะคะชาวธาตุน้ำเรื่องการงานจะเป็นอย่างไรคะ The Magician The Moon Page of Swords Eight of Wands สำหรับ ในเรื่องของ การงานของชาวธาตุน้ำไพ่ทาโร่พยากรณ์ว่าชาวธาตุน้ำเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถ The Magician ผู้อย่างรู้ดินฟ้าผู้มีความสามารถผู้มีความรู้ที่สามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้เป็นอย่างดีนะคะมีความสามารถในการทำงานด้วยการที่คุณเป็นคนฉลาดเป็นคนที่จะศึกษาหาความรู้พัฒนาตัวเองเพื่อทำให้งานการธุรกิจของคุณน่ะมันเจริญก้าวหน้าไปได้นะคะงานการเจริญก้าวหน้านะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะกังวลนะคะในเรื่องของการงานเนี่ยมันก็มีบ้างนะคะที่คนเก่งๆก็จะต้องแบบมีเรื่องกังวลบ้างเป็นของธรรมดาบางทีอาจจะเป็นช่วงของดวงตกนะคะพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกทำให้เกิดการผิดพลาดบางสิ่งบางอย่างขึ้นมานะคะสี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งคนเก่งก็อาจจะมีเรื่องที่จะผิดพลาดนะคะมีอุปสรรคปัญหาได้มีความกังวลวิตกกังวลส่วนใหญ่จะคิดมากนะคะคิดมากแต่ว่ามันก็แก้ไขได้นะคุณน่ะมีความเก่งอยู่คุณมีความสามารถอยู่แล้วคุณก็เป็นคนที่ใฝ่รู้และพัฒนาตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะแก้ปัญหาต่างๆได้นะคะคุณเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ยืนหยัดที่จะเข้มแข็งนะคะยืนหยัดที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปอย่าหนีปัญหาคุณสามารถแก้ปัญหาให้รู้เรื่องไปได้นะคะเพราะฉะนั้นการงานของคุณก็จะไหลลื่นเจริญรุ่งเรืองนะคะพัฒนา ก้าวสู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้น ธุรกิจการงานมีการเจริญเติบโตพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ด้วยความสามารถและการแก้ปัญหาของคุณนะคะ อย่าหนีปัญหา อย่านิ่งนอนใจ อย่าอยู่เฉยๆนะคะ ต้องมีการ พัฒนาตัวเอง แล้วก็หาวิธีการแก้ปัญหา เดี๋ยวนี้ความรู้มันอยู่ในอากาศ เข้ามาในอินเทอร์เน็ต เข้ามาใน YouTube ก็สามารถที่จะหาแหล่งความรู้ได้ ความรู้อยู่แค่ปลายนิ้วเท่านั้นเองนะคะ แค่จับโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็กดเข้าไปใน Google นะคะ ก็สามารถที่จะหาความรู้ได้ บางทีนะแค่เปิดฝาขวดเปิดไม่ได้เนี่ย เข้าไปใน Google เนี่ยทำยังไงถึงจะเปิดฝาขวดฝากระป๋องได้อย่างเงี้ยนะคะ โอ้ Google ก็บอกได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะหาทางแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะคุณก็หาได้ง่ายมากๆเลย เพียงแต่คุณมีความคิดว่าคุณจะหาหรือเปล่านะคะ ถ้าคุณท้อแท้สิ้นหวัง มันก็ไม่มีอะไรดีเกิดขึ้นมาก็เศร้าต่อไปนะคะ เครียดต่อไป หมดหวังต่อไปนะคะ แค่นั้นเอง แต่ถ้าสู้ปุ๊บ งานคุณก็จะ ผ่านพ้นไปได้ดี ลุล่วงไปด้วยดี แล้วก็เจริญก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีด้วยอ่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของความรักกันบ้าง แหม พูดถึงเรื่องของความรักนะคะ หลายๆคนก็ เฮ้ย เมื่อไหร่จะมีแฟนนะคะ เศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ย ใครเขามีแฟนกันเนาะนะคะ <laughs> เมื่อไหร่เราจะความสัมพันธ์ของเราจะชัดเจนขึ้น ถูกเท ถูกทิ้ง เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว โอ้ชีวิตช่าง น่าสงสารจริงๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาขอให้ไพ่เนี่ยได้ทำนายหรือชี้ช่องทางนะคะ ให้กับความรักของชาวธาตุน้ำกันค่ะ ไพ่เขาจะบอกอะไรคุณบ้างนะคะ ความรักของชาวธาตุน้ำจะเป็นอย่างไรบ้าง The Empress Nine of Cups Two of Swords Queen of Swords เอาละค่ะสำหรับความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนั้น เนื่องมาด้วยคุณธาตุน้ำเนี่ยเป็นคนที่ เป็นดั่ง The Empress ราชินี เป็นคนที่เกิดมาสบายนะคะ เป็นคนที่เกิดมาแล้วเนี่ยมันมีทุกอย่างพรั่งพร้อมอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ จึงค่อนข้างที่จะมองโลกไปในแง่ดีนะคะ มองโลกไปในแง่ดี แล้วก็คิดว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ การที่คุณคิดว่า มันไม่ใช่เรื่องหนักหนาอะไร เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็แก้ไขได้ คิดดีเอาไว้ มันเป็นสิ่งที่ดีค่ะ มันเป็นเรื่องของการปลอบใจที่ดีมากๆ เวลาที่เผชิญกับปัญหาอะไรแล้วเราไม่เครียดไม่แพนิคจนเกินไปเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้เราเริ่มที่จะรู้สึกดีขึ้น แล้วมันก็จะมีความคิดงอกขึ้นมานะคะ มีไอเดียที่ดีงอกขึ้นมา ความคิดสร้างสรรค์ มันก็จะแตกฉานขึ้นมา ไพ่ใบนี้ Nine of Cups นะคะ ก็คือลักษณะของคนที่ มองโลกในแง่ดี มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็มีเสน่ห์นะคะ มีวาทศิลป์พูดจาดีนะคะ ก็จะส่งผลทำให้คุณเนี่ย มีเรื่องของความรักเนี่ยไปในทิศทางที่ดีนะคะ แต่มันก็ต้องมีบ้างที่บางคนเนี่ยก็เจอปัญหาอุปสรรคนะคะ เพราะว่าชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็มีเป็นล้านคนเนาะ มีบางคนสมหวัง มีบางคนผิดหวัง มีบางคนถูกเท บางคนได้แต่งงาน บางคนได้มีคู่ที่ดี บางคนก็มีคู่ที่เป็นคู่กรรมคู่เวรกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อ ปัญหามันเกิดขึ้นมาคุณจะทำยังไงล่ะ คุณต้องตัดสินใจค่ะ คุณอย่านอนนิ่งอยู่กับปัญหา คุณต้องตัดสินใจเลือกว่าคุณจะอยู่หรือคุณจะไป คุณจะเก็บเอาไว้หรือคุณจะ เตะมันออกไปจากชีวิตดีนะคะ ปัญหาดิฉันหมายถึงปัญหานะคะ ปัญหาทางด้านความรัก เพราะฉะนั้นนะคะ ในเมื่อคุณเกิดมาชาติเดียว คุณเกิดมา เพื่อที่จะมีความสุข ไม่ใช่เกิดมาเพื่อที่จะมีความทุกข์ คุณเกิดมาเป็นคนที่สามารถที่จะเลือกที่จะใช้ชีวิตของตัวเองได้ คุณไม่ได้เกิดมาถูกสนตะพายให้ต้องอยู่แบบนั้นตลอดไป เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดได้นะคะ คุณสามารถที่จะเลือกชีวิตให้กับตัวเองได้ ถ้ามันไม่ดีก็เลือกที่จะเดินออกมา ถ้ามันอึดอัดก็เลือกที่จะไปอยู่ข้างนอกแล้วสูดอากาศให้มันเต็มปอดนะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตเลือกได้ นี่คือคำตอบของไพ่ทาโร่ในเรื่องของความรัก ชีวิตคุณเลือกได้ คุณเลือกที่จะมีความสุข หรือเลือกที่จะทุกข์ทน มันก็เป็น เรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกเอาเองนะคะ คุณเข้มแข็งค่ะ Queen of Swords คุณธาตุน้ำคะ มีนกรกฎพิจิก คุณเป็นคนเข้มแข็งนะคะ คุณสามารถที่จะยืนหยัดด้วยตัวของคุณเองได้ คุณจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้ คุณจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวก็ได้ คุณจะเป็นแม่ม่ายก็ได้ คุณจะเป็นพ่อม่ายก็ได้ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ไพ่การยืนหยัดด้วยขาของตัวเอง ใช้จมูกตัวเองหายใจนะคะ เป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนสตรอง เป็นคนเก่ง เป็นคนที่สามารถที่จะทำงานหาเลี้ยงตัวเองได้ หาเลี้ยงครอบครัวได้ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะคะ ได้บอกกับคุณว่าถ้าหากคุณมีปัญหาเรื่องของความรัก คุณต้องพึ่งตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งของตนเอง พยายามยืนอยู่บนขาของตัวเองให้ได้ พยายามหารายได้ให้กับตัวเองให้ได้ อย่าไปมัวแต่หวังลมๆแล้งๆ พึ่งพาอาศัยคนอื่น คุณต้องเป็นที่พึ่งของตัวคุณเองค่ะ เอาละค่ะ ดิฉันขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับการติดตามรับชมการอ่านไพ่พยากรณ์ของดิฉัน kru.A ปัทมพร นักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่นะคะ หากชอบการทำนาย ในสไตล์ของดิฉันนะคะ ก็กดติดตามกันไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้มาพบกันอีก แล้วก็มาอ่านหน้าไพ่สื่อพลังงานบวกให้กับคุณอีก เพื่อที่จะให้คุณได้มีกำลังใจ ใช้ชีวิตได้ต่อไปอย่างมีหวังและใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข เชื่อว่าวันนี้เราทุกข์แค่ไหนพรุ่งนี้มันจะไม่เหมือนเดิมพรุ่งนี้ชีวิตของเราต้องดีขึ้นดิฉันมีเป้าหมายที่จะมาอ่านหน้าไพ่สื่อพลังงานบวกให้กำลังใจกับคุณทุกคนนะคะขอให้คุณธาตุน้ำพบกับความสุขนะคะอย่าลืมกดติดตามดิฉันและกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อที่จะมารับพลังงานดีๆแบบนี้กันอีกในเดือนต่อๆไปในคลิปถัดๆไปนะคะกดให้กำลังใจดิฉันนะคะกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะคะดิฉันครูเอ ปัทมพรขอขอบคุณจากใจจริงวันนี้ลากันไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ